สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของผลกระทบ จากการถูกบอยคอตของกาตาร์ ซึ่งมีประเทศตะวันออกกลางทั้งหมดแปดประเทศและกำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำการบอยคอตกาตาร์ แล้วก็มีผลกระทบ ถึงขั้นมีการกักตุนสินค้า ประชาชนแห่เข้าห้างสินค้า ซื้อสินค้าจำนวนมาก เพราะเกรงจะรับผลกระทบจากการที่ไม่มีการส่งสินค้าเข้าไปยังประเทศ ในขณะที่ นะครับสายการบินของกาตาร์ หรือกาตาร์แอร์เวย์สนะครับ ก็ถูกระงับใบอนุญาตและถูกสั่งปิดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากถูกตัดความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างกาตาร์และประเทศในตะวันออกกลาง แปด ประเทศโดยมีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำโดนัลด์ทรัมป์ นะครับก็ประกาศยอมรับว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางขณะนี้ที่มีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำเนี่ยมาจากฝีมือของเขาเองหลังจากที่เขาไปพูดถึงการก่อการร้าย ในตะวันออกกลาง <coughs> มีหุ้นส่วนถามผม ว่า ไทยจะรับผลกระทบอะไรบ้างผมทำคลิปนี้มาโดยเฉพาะนะฮะ พูดเรื่องกาตาร์นะครับ เล่าในเชิงกลยุทธ์ก่อน ที่ผ่านมาหลังจากสหภาพยุโรปเนี่ย ลดความสัมพันธ์ นะ กับประเทศไทยหลังจากเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น เพื่อทำการตอบโต้การรัฐประหารในประเทศไทย ก็เลยส่งผลทำให้การลงทุนน้อยลงมีการบีบ ในเรื่องของการส่งออกกุ้ง ส่งออกอาหารทะเลนะครับโดยการบอกว่าคุณภาพของ บุคลากรที่ทำการจับกลุ่มกุ้งไม่มีคุณภาพก็เป็นที่มาของไทยต้องมาแก้กฎหมายการค้ามนุษย์ ต่อมานะฮะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็ดิ้น เปลี่ยนจากขายสหภาพยุโรปไม่ได้ก็ไปขายตะวันออกกลาง <coughs> แล้วไปขายแถวกาตาร์ นะครับ พอไปขายที่กาตาร์สิ่งที่ตามมาก็คือว่าก็กำลังเริ่ม ดำเนินการได้ในระยะหนึ่ง นะครับ กระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ย นะฮะ บอกคนไทยได้รับผลกระทบเล็กน้อยขณะที่กระทรวงพาณิชย์ บอกว่าการส่งออกอาหาร นะ โดนที่หางเลข โดยปรับเส้นทางการขนส่ง นะครับเป็นหลัก ถามว่าไทยได้รับผลกระทบไหม ได้รับผลกระทบมากไหมไม่มาก ไม่มากเท่าไหร่เพราะเรากำลังเริ่มไป แต่สิ่งที่น่าสนใจและมันจะตามมาท่านผู้ชมทราบไหมเรื่องอะไร น้ำมัน สถานการณ์ขณะนี้เอาภาพรวมในเชิงกลยุทธ์ก่อน นะครับตอนแรกบางคนถามผมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกซาอุดิอาระเบียเนี่ย ซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มโอเปกเนี่ยนะครับ ไปยืนอยู่ข้างจีนเพราะจีนโดยสีจิ้นผิงเนี่ยเดินทางไปพบกับ ซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยตกลงเซฮายเรียบร้อยเพราะ จีนเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของ กลุ่มโอเปก โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบีย ต่อมา ซาอุดิอาระเบียได้มีข้อตกลงพิเศษแล้วก็มีการเจอกันระหว่างวลาดิเมียร์ปูติน แล้วก็ยืนยันว่ายืนข้างกันแล้วก็จะร่วมกันระหว่างรัสเซีย กับซาอุดิอาระเบียเนี่ยหรือตะวันหรือกลุ่มโอเปกเนี่ย จะเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมัน และจะลดการผลิต ทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น เพื่อบีบ สหรัฐอเมริกา แต่กลับมาอีก ซาอุดิอาระเบียก็หัน นะฮะหันมาสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ ซื้ออาวุธ ในขณะที่ทรัมป์เข้ามาเยือนซาอุดิอาระเบียถึง สามจุดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังมอบเงินอีกก้อนหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐ ให้กับมูลนิธิของลูกสาวของโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์ ได้พูด นะฮะในการปราศัยของเขาต่อกลุ่มซาอุดิอาระเบียกับกลุ่มตะวันออกกลาง นะครับ ว่า ต้องร่วมมือกันต่อต้านการก่อการร้ายและต้องโจมตีอิหร่าน ก็เริ่มเนี่ย สิ่งที่ท่านเห็นก็เริ่มจากปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่ซาอุดิอาระเบีย ร่วมกับสามประเทศ ในการต่อต้านกาตาร์ เพราะกาตาร์ไปยืนอยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์หรือฝั่งรัสเซีย เกมตอนนี้ในเชิงกลยุทธ์เขาเรียกว่ากลยุทธ์การแบ่งฝ่าย นะฮะ สหรัฐอเมริกาในกลุ่มนาโต้กำลังเผชิญกับปัญหาความไม่มีเสถียรภาพในนาโต้ ในสหภาพยุโรปจนส่งผลทำให้เยอรมันเนี่ยออกมาต่อต้าน <coughs> สหรัฐอเมริกา ว่าไม่เหมาะ ที่จะเป็นผู้นำ ในสหภาพยุโรปอีกต่อไป พูดได้วันเดียว เกิดเหตุวินาศกรรมครั้งใหญ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามร้อยห้าสิบคนเสียชีวิตแปดสิบคนที่บริเวณหน้าสถานทูตเยอรมันที่อัฟกานิสถาน นะครับทันทีเลยทันทีเลย จากนั้นผู้นำของเยอรมันเงียบกริบ เงียบกริบเลย นะครับ อังกฤษจะถอนตัวออกจากสหภาพยุโรป จะมีการเลือกตั้งและผู้ชนะก็จะถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปเหมือนเดิมตามการลงประชามติครั้งที่ผ่านมา ผ่านสภาก็ยืนยันว่าถอนสภาล่างก็ถอนสภาลงก็ถอนปรากฏว่ารัฐบาลตัดสินใจยุบสภาเพื่อต่ออายุการลงประชามติ เพื่อต่ออายุอายุการถอนออกจากนะออกจากสหภาพยุโรป ปรากฏว่าเกิดเหตุวินาศกรรมโดยกลุ่มไอซิสสองครั้งติดติดกันในอังกฤษ นะครับทำให้ชาวอังกฤษเนี่ยลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน กลุ่มไอซิส หรือกลุ่มมุสลิม ในอังกฤษ นะครับเอาละกลับมาตะวันออกกลาง กลับมาตะวันออกกลางขณะนี้หลังจากที่ซาอุดิอาระเบียได้รับการหนุนหลัง จากสหรัฐอเมริกาได้รับอาวุธหนุนหลังจากสหรัฐอเมริกา ซาอุดิอาระเบีย นำทีมกลยุทธ์ใช้กลยุทธ์การแบ่งฝ่าย ใช้การบอยคอตกาตาร์เป็นเครื่องมือ สิ่งที่ท่านเห็น ที่ท่านทราบไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกสายการบิน ของกาตาร์แอร์ไลน์ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง การหวั่นวิตกตามกระแสข่าวหลังจากเกิดการตัดความสัมพันธ์เกิดขึ้น เรียกว่าสงคราม ไอ โอ นะครับเกิดความจลาจลเกิดขึ้น มันเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นเองเป็นเครื่องมือในการแบ่งฝ่าย ซึ่งกาตาร์ก็มีการเรียกร้องให้คนกลางคือคูเวตเข้ามาทำการเจรจา นั่นสะท้อนให้เห็นว่า ตะวันออกกลางเขายังไม่ใช้ความรุนแรงในการเจรจา แต่ฝรั่งใช้ความรุนแรงในการเจรจา กลยุทธ์คนละอย่างนะครับกลยุทธ์คนละอย่างแต่หลักเดียวกัน นะกลยุทธ์การแบ่งฝ่ายเหมือนกันคือกำลังแบ่งฝ่ายกันแล้วตะวันออกกลางกำลังแบ่งฝ่ายว่า จากเดิมเนี่ย คนเอาด้วยกับซาอุดิอาระเบียมีสามประเทศฮะต่อมาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตอนนี้มีแปดแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับคูเวตก็จะขอจะขอให้คูเวตเป็นคนเจรจาเพื่อไม่ให้เกิดความจลาจล ของกาตาร์ซึ่งแน่นอนนะฮะ สุดท้ายกาตาร์ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องหันมายืนข้างซาอุดิอาระเบีย นั่นหมายความว่ามายืนข้างสหรัฐอเมริกาในการทำสงคราม ทำสงครามกับใครทำสงครามกับอิหร่านเพราะอิรัก พระซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านกำลังต่อสู้กันในเรื่องของอะไร ในเรื่องของมุสลิม ที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันระหว่างนิกายซุนีกับชีอะห์ ผลกระทบของประเทศไทยได้รับผลกระทบไหมได้รับผลกระทบแน่นอนหลังจากที่คณะของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์พยายามเดินสายวางกลยุทธ์ไปขายของในประเทศอิหร่านและขายผิดจังหวะเพราะเชื่อว่าความสัมพันธ์ของจีน จะดึงทำให้เกิดความสัมพันธ์ในการจำหน่ายสินค้าจากไทยสู่ต่างประเทศได้โดยง่าย สิ่งนี้เกิดขึ้นอะไรเพราะเขาไม่เข้าใจกลยุทธ์ไงเขามองเรียขายของใครก็ได้ขายของแต่เขาไม่เข้าใจกลยุทธ์ว่าขายให้กับใครในช่วงเวลาไหนจังหวะไหนตอนนี้ใครไปยุ่งกับกาตาร์ก็เท่ากับเป็นศัตรูกับซาอุดิอาระเบียเอาและกลุ่ม มุสลิมรัฐมุสลิมทั้งหมดเอาละสิ <laughs> เอาละสิ สถานการณ์ขณะนี้จึงน่าคิดน่าสนใจไทยยังไม่รับผลกระทบมากแต่จะส่งผลกระทบต่อการส่งออก <coughs> นะ จะมีผลกระทบต่อการส่งออก สถานการณ์แบบนี้ไทยควรทำยังไง นะในขณะที่กาตาร์ถูกบอยคอตแบบนี้ นะครับผมเชื่อว่าการเจรจาของกาตาร์จะจบด้วยดีในเชิงกลยุทธ์นะฮะกาตาร์ต้องเลือกว่าจะยืนเหมือนเดิมยืนฝั่งข้างรัสเซียกับจีนเหมือนเดิมหรือ นะครับกาตาร์จะหันไปอยู่ ฝั่งของซาอุดิอาระเบียซึ่งยืนข้างสหรัฐอเมริกา คือฝั่งประชาธิปไตย อีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่งในฝั่งคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นจีนและรัสเซียต้องมีมาตรการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เพราะกลยุทธ์การแบ่งฝ่ายแบบนี้กำลังส่งผลทำให้เมื่อทำสงครามใหญ่ขึ้นมาแล้ว นะครับเขาจะมีกำลังแต่น้อยในการต่อสู้ซึ่งแน่นอนนะ การประชุมเส้นทางสายไหมซึ่งเป็นการวัดกำลัง ที่ประเทศจีนณกรุงปักกิ่ง คงสะท้อนให้เห็นว่ากำลังเขามีในมือเท่าไหร่ผมย้ำท่านผู้ชมแล้วไงฮะการประชุมปักกิ่งเรื่องของอ้างเรื่องเส้นทางสายไหมเมื่อ สองพัน สองพัน ปีก่อนนะมาเป็นกระบวนการสำคัญในการเช็คกำลัง ในขณะที่สหภาพยุโรปนะครับในขณะที่นาโต้ก็อ้างการประชุมนาโต้ที่กรุงบรัสเซลส์ นะฮะมาเป็นเครื่องมือในการเช็คกำลังซึ่งเห็นได้ชัดว่าสหภาพยุโรปเนี่ยไม่มีเสถียรภาพ กลุ่มนาโต้ไม่มีเสถียรภาพเกิดความขัดแย้งกันเยอรมันก็ถอยอังกฤษก็ถอย นะครับถอยออกจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีประเทศอื่นๆในเครือจักรภพกำลังทยอยถอยโดยเฉพาะออสเตรเลียทยอยถอยออกจากสหรัฐอเมริกาทรัมป์เปลี่ยนเกมมุ่งเข้าไปตะวันออกกลางดึงสายตะวันออกกลางเข้าไปร่วมมันเป็นกลยุทธ์การแบ่งฝ่ายฮะ พอแบ่งฝ่ายเรียบร้อยทำไงแน่นอนเพราะฝ่ายมันลงตัวเมื่อไหร่นะฮะสงครามเกิด สงครามจะเกิดที่ไหนผมฟันธงในตะวันออกกลาง มีคนตั้งคำถามกับผมว่า แล้วถ้าเกิดในตะวันออกกลางเรียบร้อยเนี่ย นะครับ เป็นไปได้ไหมที่มันจะขยายมุ่งเข้าสู่สหรัฐอเมริกา เพราะจุดปัญหาคือจุดของสหรัฐอเมริกาเป็นไปได้ฮะ จีนอาจจะต้องตัดสินใจรัสเซียอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะมาทำศึกทำไมตะวันออกกลางแตกหักในสหรัฐอเมริกาเลยดีกว่า ด้วยการทำสงครามกับสหรัฐอเมริกาโดยตรง ซึ่งเป็นไปได้เป็นไปได้แต่ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ระหว่างการก่อตัว เพราะคราวนี้ถ้าเกิดการก่อตัวลักษณะเช่นนั้นการแบ่งแยกและการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดที่ไหนฮะ เกิดขึ้นจุดเปลี่ยนเนี่ยมันจะเกิดในทะเลทะเลทรายเนี่ยคือตะวันออกกลางในกลุ่มของทะเลทรายก่อน จากนั้นจะขยายตัวมันจะตอนนี้มันเริ่มเกิดเกิดการก่อตัวแล้วทั้งเยอรมันทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษนะทั้งออสเตรเลียก็เป็นขาโจขาใหญ่ในส่วนของกลุ่มนาโต้ยี่สิบแปดประเทศเนี่ยกำลังแสดงทางท่าทีไม่ค่อยพอใจรวมทั้งอิหร่านด้วยอิหร่านก็อยู่ในนาโต้ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นคือสถานการณ์การต่างประเทศนะครับ <coughs> ที่เขาแบ่งฝ่ายกันเสร็จก็ต้องลงมือกันแล้ว เอาละขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ